เดี๋ยวผมจะไปลองจุดที่มันขรุขระอะไรเงี้ยครับ ลองเรื่องเสียงก่อนงั้นเดี๋ยวจะลองความนุ่มนวลนิดนึง เพราะว่า tein ที่ใส่มารู้สึกจะเป็นตัว Endura ธรรมดาปรับไม่ได้ครับ
เอนดูรา
แล้วก็ไม่ได้เปลี่ยนสปริงด้วย จากประสบการณ์นะครับ สูตรนี้ค่อนข้างจะแข็ง คือถ้ารับสูตรนี้ได้อะ hdrive นิ่มไปเลยครับ ว่าผมเปลี่ยนสูตรนี้ให้ลูกค้าไปแล้ว1คันลูกค้าไม่จบท้ายมาเพิ่มสปริงครับ ก็ ผมว่าก็ไม่แข็งเท่าไหร่นะ รู้สึกมันจะเหมือนจะมีเสียงแหลก
ครับ
ครับไม่น่าจะใช่แค่ยอยแล้วเพราะว่ามันมีสถานเข้ามาในรถแต่ไม่ต้องรีบทำนะครับ ไม่ไหวจริงๆก็ค่อยทำหัวแข็งครับแข็งไหม
ข้างหลัง
แข็งแบบ
ข้างหลังแข็งมาก
แข็งมากกระดานเลยครับ แข็งพอขึ้นลูกระนาดแล้วรู้เลยว่าแข็งโป๊กเลยฮะ
คือไม่ได้ว่าโชคเสีย
รุ่นนี้จากประสบการณ์คือใส่ tein กับสปริงเดิมแข็ง
อืม
โชคเสียด้วยไหมอาจจะไม่แน่ใจว่าเทรถคันนี้ได้ tein มาตอนอายุเท่าไหร่
ครับ ครับ
เสียไม่เสียเดี๋ยวแกะดูครับถ้าแบบว่าพี่ไม่ได้ซื้อคันนี้
ครับ
สมมติว่าพี่ซื้อคันนี้แล้วพี่ยังไม่ได้ใส่ tein อ่ะผมจะบอก tein ต้องจบด้วยสปริงนะครับ
อืม
ไม่ถ้าไม่จบด้วยสปริงใส่ได้แต่แข็งนะครับต้องรับก่อน
ถ้าเทียบกันระหว่าง tein นี้กับ hdrive ที่จะใส่ก็คือ
H-Drive นิ่มกว่าเดี๋ยวผมเซตให้นิ่มเลยเพราะว่า hdrive มันเซตได้นิ่มอยู่แล้วครับแล้วก็จะซิ่งก็ได้ก็ปรับขึ้นซิ่ง
เอาไว้แบบเผื่อซิ่งบ้างแต่ไม่ได้บ่อย
เดี๋ยว firm เลยครับเดี๋ยวผมจะลองแต่ถามว่านี่ก็โอเคนะครับแต่อาจจะโค้งกว่าหน่อยนึง
นี้ใส่ไปใส่ไอเมจิกคอล่า
อ๋อ Magic Collar ผมอันนี้ต้องบอกว่าเคยใส่เหมือนกัน
ครับ
ใส่แล้วรถบางทีมันจะแข็งขึ้นนิดนึงรู้สึกไหมครับ
มันแน่นขึ้น
เพราะจริงๆ Magic Collar มันทำมาไม่กี่รุ่นครับแต่ว่าคนไทยเราอ่ะเขาเอาแต่ละ part ที่เขาทำมาเขามาใส่เพราะว่ารูน็อตมันเป็นแค่รูน็อตเองครับ
ครับ
โอเคครับเดี๋ยวเซ็ตให้นุ่มขึ้นเดี๋ยวพอเสร็จแล้วเดี๋ยวให้พี่มาลองอีกรอบหนึ่ง
ได้
ว่านุ่มขึ้นจริงหรือเปล่า
ได้
<laughs> โอเคครับโช้คนี้ครับเป็นโช้ค Tein Endura Pro ใส่กับ Mazda CX-3 มาสักระยะหนึ่งแล้วแต่วันนี้เป็นวันที่ลูกค้าเดินมาบอกเราว่าโช้คตัวนี้ไม่พอมือลูกค้าแล้วครับแล้วเขาก็มาบอกเราว่าอยากได้โช้คตัวที่หนึบๆอยากได้โช้คตัวที่หนึบๆอยากได้โช้คที่เกาะถนนดีและนุ่มนวลที่สำคัญนะครับต้องเป็นแบรนด์ที่น่าเชื่อถือได้ผมก็เลยแนะนำตัวนี้เลยครับนั่นก็คือ hdrive ตัวนี้นั่นเองครับนี่กล่องสีดำสวยๆอย่างนี้เดี๋ยวเจ้า hdrive กล่องนี้จะติดตั้งเข้าไปในตัวรถลูกค้านะครับแล้วเราไปดูขั้นตอนการติดตั้งกันหลังจากติดตั้งแล้วนะครับเราจะไปลองกับลูกค้าว่าดีขึ้นแค่ไหนนะครับ เบื้องต้นจะพาไปวนข้างหลังก่อนนะครับ
ประตูฝั่งไหน
ผมแน่เลยครับ ติดเบาเกินไป <laughs> ถนอมเกินไป
มันมีไปเปลี่ยนยางขอบประตูมาด้วย
อ๋อครับ
มันก็เลยแบบ
มันก็เลยแบบ
ยังแน่นอยู่
ฟูหน่อย
ใช่
อันนี้จริงๆหน้ามันยังนิ่มได้อีกนิดหน่อยนะครับแต่ว่าผมว่าโอเคแล้วเดี๋ยวมันจะย้วยไปครับ
ได้ เมื่อกี้ได้ไปลองกับพี่ช่างมาแล้วด้วยก็
ครับ
โอเคขึ้นครับ
โอเคขึ้นใช่ไหมครับ
โอเคขึ้น
เกาะขึ้นแต่อันนี้ผมปรับผมไปเวนิ่มแล้วนะครับอันนี้บอกก่อนเลยครับแต่
ได้
rack มันจะดังนิดนึงนะครับเพราะว่าตอนนี้โช้คมันใหม่ทุกพอมันใหม่ปุ๊บเนี่ยมันก็ต้องส่งไปหาจุดที่มันเป็น
ใช่ใช่
weak point ของมันนะครับจุดที่มันอ่อนแอที่สุดตอนนี้ก็คือเป็น
ครับ
rack ที่มันมีเสียงดัง
ครับ
ที่ผมไปลองที่หลอกได้ยินแล้วนะเดี๋ยวจะพาขึ้น จนตอนนี้ที่ผมบอกว่ามันแข็ง
ครับ
แต่ตอนนั้นนะพี่นั่งหน้าแต่ว่าหลังนี่ผมก็ปรับให้นิ่มแล้วนะครับนิ่มกว่าเดิมเยอะครับ คือนั่งหลายคนสบายขึ้น ครับ ต่างไหมครับ
อืม
นี่ผมพยายามพาเข้าลูกเลยนะครับเนี่ย จะชัดตอนขึ้นลูกระนาดครับเพราะว่าลูกระนาดมันเป็นลูกชัดเลย
อืมต้องถามพี่ตากล้องเลยเขานั่งหลังเขาบอกจุกเลย
อ๋อ ครับ
ตอนแรก
นี่ฮะหน้า
นี่
เนี่ยครับอันนี้ไม่เบานะครับ
ครับ
แต่หลังนิ่มได้อีกนะครับบอกก่อน แต่ข้างหน้าเนี่ยผมว่านิ่มแล้วเนี่ยข้างหน้าเดี๋ยวผมจะให้ดูครับ เนี่ย
ครับ
ครับ
เฟิร์ม
firm ครับ firm อยู่เลย ไหมฮะ
ครับ
แต่ข้างหลังตอนแรกมันจะกระแทกแบบ
ใช่
กระแทกครับ
กระแทกมันเหมือนมันไม่ให้ตัวเลยตอนแรก
เนี่ยครับ เห็นไหมฮะยุบรู้สึกว่ามันยุบแล้วใช่ไหมครับ
ใช่ใช่
แต่ตอนแรกคือไม่ยุบเลย
ใช่
โช้คเช็คแล้วนะครับไม่ตายนะครับ
ครับ
อย่างที่ผมบอกว่าผมใส่ให้ลูกค้าไปแล้ว Tein รุ่นนี้ Endura Pro แล้วไม่จบ ไม่ใช่โช้คไม่ดีแต่ว่าสปริงเขาไม่เข้ากับตัวโช้ค
ใช่เพราะว่ามันเป็นสปริงเดิม
Tein ใช่ครับต้องเปลี่ยนเป็นสปริง YSS ตัว Comfort จับคู่กันถึงจบครับ
อืม
ผมพาไปนิดนึง ขับเร็วได้ใช่ไหมครับ
ได้
นิ่งครับมันจะนิ่งขึ้นอยู่แล้วครับ พอรถมันต่ำลงด้วยนิดนึงครับผมว่ากำลังสวยนะครับพอดีล้อเลยแต่ถ้าเกิดไปใช้งานจริงแล้วคูดแล้วมีปัญหาเราปรับเซตให้ความสูงมาให้3ครั้งนะครับ
ได้ครับ
สามารถมาปรับขึ้นได้
ส่วนไอ้ค่าแข็งอ่อนนะครับ
ครับ ครับ
ตอนนี้หน้าหลังนี้
หน้าผมรู้สึกตอนนี้จะให้หน้า2หลัง4ครับผมปรับหน้านิ่มกว่าหลังอยู่ครับตอนนี้
คลิกไอตัวคลิกใช่ไหมครับ
คลิก ใช่ครับหมุนไปทาง soft นะครับข้างหลังอยากให้นิ่มก็หมุนได้เลยครับ
อ่า
แต่ผมว่าหน้า2อ่ะผมว่าขับสบายครับ แต่หลังถ้าจะเอานิ่มอีกก็ปรับได้อีก4เลยครับลดไปได้อีก4ระดับคือรุ่นนี้ body มันยากนิดนึงครับ หมายถึงว่า body มันจะเป็นคูเป้ก็ไม่คูเป้จะเป็น SUV ก็ไม่
ใช่ ใช่
SUV อ่ะมันเซ็ตยากนิดนึง
เขาเรียกว่าอะไรนะมาสด้า2ชุบแป้งทอด
<laughs> ครับมันก็เลยทำให้หมายถึงว่าทำให้ตัวโช้คครับ มันจะต้องปรับให้เข้ากันนิ่มได้มากกว่านี้นะครับแต่ว่าลองใช้งานจริงดูก็ได้ครับอันนี้ข้างหลังมันหมุนมือปรับได้เลย
ได้ครับข้างหน้า
ช่างน่าจะสอนแล้วมั้งครับใช่ไหมครับช่างบอกเบื้องต้นไหมฮะ
ช่างยังไม่ได้บอกแต่คิดว่า
มันอยู่ซุ้มเดี๋ยวผมบอกให้ครับข้างหน้าอยู่ที่โช้คหน้าเลยแล้วก็ถ้าเกิดสนใจค้ำหน้าก็ทักมาได้เดี๋ยวผมเช็คราคาให้มีของพวก
ก็ เอา อ่า
H-Drive ก็มีครับค้ำหน้าใส่ตัวเดียวพอครับ แต่ใส่ค้ำหน้าบางทีอาจจะรู้สึกรถมันแน่นเหมือน rigid นะครับ มันอาจจะรู้สึก
อืม
มากขึ้นแต่ที่สัมผัสได้คือนุ่มขึ้นผมเชื่อว่านุ่มขึ้นแน่นอนจริงๆจะพาไปออกไปไกลแต่ว่ารถเยอะครับ ดีกว่าเดิมเยอะครับ เสียตังค์เราต้องดีครับ <laughs> เดี๋ยวพอเสร็จแล้วเดี๋ยวผมไปบอกตอนที่เราจะต้อง ปรับกันนะครับเดี๋ยวผมบอกให้อีกทีหนึ่งว่าปรับยังไงหลังรู้สึกแข็งไปไหมครับผมจะได้ปรับให้เลย
ให้นิ่มอีกนิดหนึ่งได้
อีกนิดนึง ได้ครับงั้นผมว่าหน้า2หลัง2เลย
หน้าสองหลังสองนี่คือจากศูนย์
จากศูนย์ครับ
อ่า ว่าเลขแรกเลขแรกด้วยโช้คมันยังไม่ได้แบบ
ใช่ครับมันต้อง
ยัง
soft มันต้อง run หน่อยนึง run-in นิดนึงครับ
ใช่ โช้คมันยังไม่รัน
เดี๋ยวมันนุ่มลงมาอีกครับ
ได้
ได้ครับขอบคุณครับก็ H คือ hard S คือ soft ครับอันนี้ soft 2เบอร์แล้ว นะครับส่วนหลัง จะปรับ 2แค่นี้เองครับเรียบร้อย